วันนี้เราสนุกมากเลยนะ เสียดายแล้วต้องไปทำงานแล้วอ่ะ
อ๋อ
คงไม่เร็วไปใช่ไหมอะถ้าเราจะ
เออ 085 78
ฉันยังไม่ขอเลย เอา <laughs> แลกเบอร์กันเลยเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาแลกเบอร์กันเลยนะคะ อุ้ยตายแล้วคุณลุงเดี๋ยวเอากระเป๋ามานี่ก่อนงกเงินมากมานี่
เออเออเออ อาจจะไม่สะดวก
นะแลกให้คุณพี่คนเดียวเลยค่ะ
นะเดี๋ยวเราจะจดให้
กดให้เราเลยแล้วกันนะ
ได้จ้ะ
โอเคเดี๋ยวเราโทรมานะ
จ้ะ
บ๊ายบายพันบ๊ายบายเป็ด
บ๊ายบายจ้ะ
ชนะเลิศ หล่อนนี่ก็ไม่ใช่เบาๆเนอะเห็นนะตาเรียบร้อยอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไร
มันก็มีกันบ้างแหละ
เรามาตั้งชื่อลูกเล่นๆกันดีกว่าป้า
บ้า เพิ่งจะเจอกันเองนะ แต่ว่าถ้าแม่ชื่อพันธุ์พ่อชื่อลุง พัทลุงไง เก๋ปะ
ผู้หญิงหน้าตาเรียบร้อยเป็นอย่างนี้กันหรอกเหรอ
เอ้า แล้ว กระเป๋าของคุณลุงอยู่เธอได้ยังไงอะ
เฮ้ย ทำไงดีอะ
ตายแล้ว
โทรไปนะโทรไปเอาของเขาคืนมาเขาดูรักของเขาไหม
โอ้ อยู่นี่เองนะปิดที่ลูกแม่ แม่ขอโทษนะที่ลืมหนูอ่ะ เออ นี่แหละที่ฉันอยากจะบอกพวกหล่อนน่ะ ฉันไม่เก้ง
ปีบ้าไปแกล้งกันมาหลอกเพื่อนฉันทำไมล่ะ
ก็หล่อนนั่นแหละ ยายชนีซีมาโลชั่น พัน เราขอโทษด้วยนะเดี๋ยวลุงต้องรีบไปสีลมซอย2อ่ะเดี๋ยวจะแต่งหน้าขึ้นโชว์ไม่ทัน อย่ายุ่งกับฉันนะ
โอ๊ยตายละ
ไปแล้วนะ
แรงมาก
บ๊ายบาย นี่ยายเป็ด
อะไร
คราวหน้าไม่ต้องเรียกฉันว่าคุณลุงเรียกฉันว่าคุณป้าเข้าใจไหม
ขอโทษเกด้าฉันไม่เคยพลาดนะแต่นี้มันแรงจริงอะ
ขอขอบคุณแลคตาซอย 125 มิลลิลิตร และซูซูกิเจลาโต้ 125
ขอบคุณ Topshop Topman แล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ค่ะและสำหรับพันนะคะ ก็ขอฝากอัลบั้มนะคะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติค่ะ วางแผงวันที่ 11 ธันวาคมนี้ค่ะ
ส่วนโบก็ขอฝากฮัลโหลวันหยุดวันที่ 10 ธันวาคมนะฮะโบจะพาไดโนฟินรวมถึงพี่ป๊อปเคอรี่บาบาเนี่ย ไปสนุกกันที่ทุ่งทานตะวันแล้วก็ไปดื่มน้ำองุ่นอะไรแบบนี้
เก๋ๆกันไป พี่ป๊อปไปเกษตรกรหมดตัวนะคะเข้ากล่องหมดยังไงวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะ โอปอลค่ะแล้วก็โบตุ๊ดค่ะนี่ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
โบเป็นตุ๊ดเหรอ
กินหน่อย
ฉันว่ามันก็คงไม่ประหลาดถ้าฉันและเธอจะรักกัน
มีความสุข happy มาก
เฮีย เฮียนี่เก๋เนาะ
ๆลูก
ลืมกระเป๋า
ยังไม่ได้บอกว่าเอากระเป๋า
อ๋อ ขอโทษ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 พี่ปอขอโทษ
สารพันนะคะขอฝาก <laughs> ขอฝาก
ไอ้ ตรงนี้
ทำไมตกเหงื่อ
เอาใหม่เอาใหม่
แน่นอน
จึ๊บเปลี่ยน
เอาใหม่เอาใหม่